สวัสดีค่ะก็มีนะคะเป็นฝ่ายบุคคลอยู่ที่บริษัท Vision Ventures ค่ะ การจะไปทำฟันครั้งหนึ่งอะค่ะก็อาจจะต้องลางานไม่ลาเช้าก็ต้องลาบ่ายหรือว่าอาจจะลาทั้งวันแต่ว่าพอมีบริการนี้เข้ามาค่ะหนึ่งคือพนักงานก็ได้ใช้สิทธิประกันสังคมด้วยพนักงานที่เขาไม่สะดวกไปหรือว่าติดงานเขาก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้คือเดินออกมาหน้าบริษัทก็สามารถใช้บริการได้เลยก็ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายแล้วก็ไม่ต้องสำรองจ่ายด้วยความที่ติดต่อง่ายแล้วก็สีสันรถน่ารักแล้วก็สะดวกสบายเลยก็เลยติดต่อไปเพื่อเอามาให้พนักงานใช้บริการที่นี่ค่ะก็บริษัทนะคะก็เล็งเห็นถึงสุขภาพช่องปากของพนักงานสำคัญไม่แพ้กว่าสุขภาพร่างกายเลยเป็นเรื่องสำคัญมากๆแล้วก็ส่งเสริมบุคลิกและก็ภาพลักษณ์เราในระดับหนึ่ง
คุณหมอบริการดีมากค่ะอ่าแนะนำตลอดว่าต้องทำยังไงหรือว่าเวลาระหว่างทำอะค่ะคุณหมอก็จะบอกว่าเจ็บหน่อยนะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะปกติไม่เคยทำทันตกรรมเคลื่อนที่วันนี้ค่ะเห็นน้องๆในในแผนกเขามาทำกันแล้วน้องๆก็รีวิวว่าแบบหมอทำดีอ่าแป๊บเดียวเสร็จไม่เสียเวลาอันนี้มาถึงที่แล้วก็เลยตัดสินใจทำค่ะก็อยากให้มีสวัสดิการดีๆแบบนี้สำหรับพนักงานต่อๆไปค่ะ
แล้วก็สำหรับฝ่ายบุคคลของบริษัทใดที่กำลังมองหาสวัสดิการดีๆการนำรถทันตกรรมเข้ามาให้บริการที่บริษัทก็เป็นเรื่องน่าสนใจมากๆค่ะ